มุ่งหน้าสู่แสน subscribe ไปกับ Taotran Esports เอาใจแฟนเกม ROV และแฟนคลับเบคอนไทม์เพียงกด subscribe ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับเสื้อเจอร์ซี่เบคอนไทม์พร้อมลายเซ็นแบบยกทีม ติดตามรายละเอียดได้ใต้คลิป สนับสนุนโดย แอมเบิร์สรุปดราม่าร้อน FC Bacon Time แห่ไม่พอใจ คอนเทนต์ One Day with Kimsensei เหตุเจอมุกสองแง่สองง่าม เอา LGBTQ มาเป็นเรื่องตลก ต้องตามข่าวลือ ยัน APL สองพันยี่สิบสาม พร้อมระเบิดศึกกลางปีนี้ รอบ wild card เริ่มก่อน ด้านเวเลอร์ซิตี้ สองพันยี่สิบสาม โซนภาคกลาง มีศึกโปรลีกนอกรอบ ขณะที่โค้ชนิก แอล เอส อดีตโค้ชชื่อดัง พาทีมเข้ารอบสุดท้ายด้วย ด้านช่วงรู้ทัน Esports รอบโลก สองผู้บริหารเบคอนไทม์ประกาศขายทีม ก็เรียกได้ว่าเจอเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนเกม eSport และแฟนคลับของทีมไปเต็มๆสำหรับคอนเทนต์ใหม่จาก Bacon Time One Day with Kimsensei โดยเราอธิบายเท้าความกันสักนิดครับเพื่อนๆจะได้เข้าใจว่าแฟนคลับหลายท่านเนี่ยไม่พอใจคลิปวิดีโอใหม่ของเบคอนไทม์ด้วยเรื่องอะไร แน่นอนครับว่าเนื้อหาภายในคลิปมันก็ตรงกับชื่อคลิป One Day with Kimsensei ที่ผู้เล่นอย่างคิมเซนเซเนี่ยจะพาไปตามติดชีวิตหนึ่งวันว่าเขาทำอะไรยังไงบ้าง ซึ่งเนื้อหาโดยรวมของคลิปวิดีโอครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่มันก็มีโมเมนต์ที่ทำให้เกิดดราม่าแฟนคลับไม่พอใจกันแบบยกใหญ่ โดยเหตุการณ์ตอนนั้นครับ คือเหตุการณ์ในห้องออกกำลังกายที่ Taotran Esports เราก็ไม่ทราบแน่ชัดว่าเหตุการณ์ในคลิปวิดีโอดังกล่าว มันเป็นสคริปต์ที่ทีมงานเตรียมไว้ให้คิมเซนเซพูดหรือไม่ โดยคำพูดและมุกที่เล่นออกมาภายในห้องออกกำลังกาย มีทั้งมุกที่ล่อแหลมส่อไปทางเรื่องเพศ และมีประเด็นการเอา LGBTQ มา make fun ให้เป็นเรื่องตลก ซึ่งพูดง่ายๆครับประเด็นดราม่านี้ก็คล้ายคลึงกับที่สามนักร้องชายคนดังเจอดราม่าไปในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยคอมเมนต์ส่วนใหญ่จากแฟนคลับเบคอนไทม์บนทวิตเตอร์พวกเขามองว่าคลิปวิดีโอนี้ที่เบคอนไทม์ปล่อยออกมามันน่ารักทุกอย่างยกเว้นช่วงห้องออกกำลังกาย เพราะนี่คือปี สองพันยี่สิบสาม เรื่องที่จะเอา Identity ของ LGBTQ รวมถึงเอามุก Sexual Harassment มา make fun ให้เป็นเรื่องตลกมันไม่ควรเอามาทำคอนเทนต์แล้ว ซึ่งแฟนคลับของเบคอนไทม์ก็มีเด็กและเยาวชน Official ของเบคอนไทม์ต้องระวังเรื่องแบบนี้ให้มาก อีกทั้งพวกเขายังย้อนถามไปถึงทีมเบคอนไทม์ว่าก่อนปล่อยคลิปออกมาได้มีการตรวจสอบหรือเปล่า ตัดสินใจปล่อยจังหวะแบบนี้ผ่านมาได้อย่างไร Official ต้องคอย save ตัวน้องด้วยซึ่งความเคลื่อนไหวล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ หลังจากเจอกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่ร้อนแรงบนทวิตเตอร์ Official ของทีมเบคอนไทม์ครับก็ตัดสินใจตัดจังหวะปัญหาออกไปในคลิปวิดีโอเรียบร้อยแล้ว สำหรับดราม่าเรื่องนี้ครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ เราพาข้ามไปดูข่าวต่อไปครับไปดูความเคลื่อนไหวและรายละเอียดต่างๆของศึก เอ พี แอล สองพันยี่สิบสาม กันดีกว่า โดยล่าสุดฝ่ายจัดการแข่งขันครับก็ยืนยันวันระเบิดศึกอย่างเป็นทางการออกมาแล้ว และอย่างที่ทราบกันครับ เอ พี แอล สองพันยี่สิบสาม ปีนี้จะมี สิบสี่ ทีมเข้าร่วมชิงชัยในช่วงกลางปี โดยจะมี สิบเอ็ด ทีมจาก สี่ ลีกใหญ่ที่ได้สิทธิ์เข้ามาแบบอัตโนมัติแล้ว แบ่งเป็นทีมไทย สาม ทีม เบคอนไทม์ บาเลนเซีย และบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ไต้หวัน สาม ทีม ไบเกอร์โทเปีย แฟตวูฟ และ Most Outstanding Player เวียดนาม สาม ทีมครับ ที่ สอง ใน สาม เนี่ยก็รู้ผลกันไปแล้ว เป็นไส้งอนแฟนทอม และวีเกมมิ่ง เหลืออีกหนึ่งทีมครับที่จะรู้ผลกันในวันนี้ สามสิบ เมษายน และลีกสุดท้ายครับ สอง ทีม ลีกอินโดนีเซีย ได้แก่คาเกนด้าและเดว่ายูไนเต็ดซึ่ง สาม โควต้าที่เหลือของศึก เอ พี แอล Garena เนี่ยจะเอาทีมกลางตารางจาก สี่ ลีกใหญ่รวม แปด ทีม ไปลุ้นโอกาสสุดท้ายใน เอ พี แอล สองพันยี่สิบสาม รอบ Wild Card โดยกติกาของรอบ Wild Card ครับก็มีการเปิดเผยออกมาแล้ว ฝ่ายจัดการแข่งขันครับจะใช้รูปแบบ Knockout Double Elimination พูดง่ายๆครับมีสายบนสายล่าง ซึ่งคาดว่าเร็วๆนี้ครับ Garena น่าจะออกมาประกาศผลประกบคู่ให้พวกเราได้ทราบกันสำหรับกำหนดการของศึก Wild Card ก็เป็นไปตามคาดจะเริ่มแข่งขันกันในสุดสัปดาห์ที่ สอง ของเดือนมิถุนายน คือวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด มิถุนายน แข่งกันแบบ สาม วันจบในรูปแบบออนไลน์ แน่นอนครับ เมื่อได้ สิบสี่ ทีมสุดท้ายครบเรียบร้อยแล้ว เอ พี แอล สองพันยี่สิบสาม รอบ Main Stage จะทำการแข่งขันกันที่ประเทศไทย โดยรูปแบบการแข่งขัน เอ พี แอล สองพันยี่สิบสาม จะแบ่ง สิบสี่ ทีมออกเป็น สอง กลุ่ม กลุ่มละ เจ็ด ทีม แข่งกันแบบพบกันหมด Single Round Robin สี่ ทีมที่ดีที่สุดในแต่ละกลุ่มเท่านั้นที่จะได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบน็อกเอาท์ ซึ่งกำหนดการของ เอ พี แอล สองพันยี่สิบสาม รอบ Main Stage จะเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม โดยรอบชิงชนะเลิศครับ แม้ฝ่ายจัดการแข่งขันยังไม่ประกาศสถานที่ออกมา แต่เราก็เข้าใจได้ว่าน่าจะมีการเปิดให้แฟน อาร์ วี ชาวไทยได้ไปเชียร์แบบติดขอบสนาม และดูข่าวรายการใหญ่ระดับชิงแชมป์โลกกันจบไปแล้ว ทีนี้ครับเปลี่ยนอารมณ์มาดูรายการ semi-pro ที่เป็นก้าวแรกของบรรดาผู้เล่นหน้าใหม่กันบ้างดีกว่า โดยการแข่งขันเวเลอร์ซิตี้โซนภาคกลางในสุดสัปดาห์นี้ก็มีศึกมินิโปรลีกให้แฟนๆได้ติดตามกันตั้งแต่เนิ่นๆ เมื่อสองทีมอะคาเดมี่ของสโมสรในโปรลีกอย่างเบคอนดีมต้องโคจรมาพบกับไทยไฟท์ปทุมไลท์เวทตั้งแต่รอบ แปด ทีมสุดท้าย ซึ่งการแข่งขันเวเลอร์ซิตี้ครับไม่มีระบบสายบนสายล่าง ทีมไหนแพ้จะตกรอบทันที แน่นอนครับผลของรอบ แปด ทีมสุดท้ายก็กลายเป็นเบคอนดีมครับที่เฉือนเอาชนะเด็กค่ายมวยไทยไฟท์ปทุมไลท์เวทไปด้วยสกอร์สุดมัน สองต่อหนึ่ง เกม และในเวเลอร์ซิตี้โซนภาคกลางครับก็ยังมีอีกหนึ่งจุดน่าสนใจ เพราะมีอดีตโค้ชดังอย่างโค้ชนิก แอล เอส ที่เขาเคยคุมทีม อีวอตโลดเล่นบนโปรลีกมาก่อน โดยโค้ชนิก แอล เอส ครับก็พาทีมใหม่ของเขา นูเปอร์ eSports ผ่านเข้ามาในรอบสุดท้ายโซนภาคกลางได้เช่นกัน แต่เป็นที่น่าเสียดายที่นูเปอร์ eSports ของโค้ชนิก แอล เอส ต้องพ่ายแพ้กับทีมเซอร์เซียไป ศูนย์ต่อสอง เกม สำหรับเวเดอร์ซิตี้โซนภาคกลางครับจะจัดขึ้นวันนี้ สามสิบ เมษายนเป็นวันสุดท้าย สอง ทีมที่ดีที่สุดเท่านั้น จะได้สิทธิ์ไปแข่งในรอบระดับประเทศ Valor City Final และดูความเคลื่อนไหวของรายการชิงแชมป์โลก เอ พี แอล และทัวร์ semi-pro Valor City กันจบไปแล้วครับ ทีนี้เราพาไปดูความเคลื่อนไหวของการแข่งขัน ROV ในมหกรรมเอเชียนเกมที่เมืองหางโจวประเทศจีนกันบ้างดีกว่าโดยจากที่ Taotran Esports เคยรายงานให้เพื่อนได้ทราบกันแล้วว่าเพจ Official ของเกม hok ได้ออกมาประกาศสักดาว่าตัวเกม hok ของพวกเขาจะถูกนำมาแข่งขันแทนตัวเกม ROV ซึ่งถึงแม้ว่า Official ของเกม hok เนี่ยจะออกมาประกาศชัด แต่ชื่อชนิด e-sport ที่ใช้ในการแข่งขันทางประเทศเจ้าภาพอย่างจีนก็ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนใดๆ โดยยังใช้ชื่อว่า Arena of Valor Asian Game Version เช่นเดิม แน่นอนครับเมื่อฝ่ายแข่งขันเอเชียนเกมยังไม่เปลี่ยนชื่อชนิดกีฬาเป็น hok ก็อาจจะมีแฟน ROV บางท่านครับลุ้นให้ทีมดังในโปรลีกได้สิทธิ์ไปลุ้นเหรียญทองเอเชียนเกมครั้งนี้ ซึ่งข่าวลือล่าสุดที่เราได้รับมาถึงแม้ว่าชื่อชนิดเกมจะยังเป็น Arena of Valor Asian Game Version อยู่ แต่ก็มีโอกาสสูงเลยนะครับที่เหล่าผู้เล่นใน ROV Pro League จะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมการแข่งขัน ซึ่งเราคาดว่าน่าจะมาจากข้อจำกัดทางสัญญา อย่างไรก็ตามครับสถานะข่าวนี้เนี่ยยังเป็นเพียงข่าวลือเท่านั้น ยังไงพวกเราก็ต้องติดตามความเคลื่อนไหวจากสมาคม e-sport แห่งประเทศไทย ที อี เอส เอฟ กันอีกครั้งนะครับ และดูข่าวในวงการ ROV กันจบไปแล้ว เช่นเคยครับ พาไปพบกับช่วงรู้ทัน e-sport รอบโลกกันต่อ ไปปิดท้ายกับความเคลื่อนไหวในวงการ พับ จี Mobile และฝากฝั่ง พี ซี กันต่อ โดยถ้าใครยังจำกันได้ครับในช่วงสัปดาห์ที่แล้วได้เกิดข่าวใหญ่ที่กลายเป็นที่พูดถึงในวงการ e-sport และวงการ พับ จี Mobile กันอย่างมากมายใน community เมื่อหนึ่งในสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างเบคอนไทม์ที่ได้รับเลือกให้เป็นทีม partner ของเกม ออกมาทำช็อกแฟนคลับ ด้วยการประกาศขอลาออกจากการเป็นทีม partner และขอยุติการทำทีม พับ จี Mobile เพราะไม่เห็นด้วยกับนโยบายต่างๆของฝ่ายจัดการแข่งขันอย่างไรก็ตามครับสาเหตุการยุบทีมที่สองผู้บริหารเบคอนไทม์ออกมาเปิดเผยทางฝ่ายจัดการแข่งขันก็ออกมาชี้แจงทันควันอย่างที่เราเคยเรียนแจ้งกันไปแล้วซึ่งแฟนเกมท่านไหนครับที่รอลุ้นให้ทีมเบคอนไทม์เปลี่ยนใจกลับมาทำทีมต่อเรื่องนี้ก็คงจะไม่มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเมื่อล่าสุดสองผู้บริหารเบคอนไทม์อย่างคุณสุรศักดิ์วินิตและคุณแมทเทียสไบเออร์พวกเขาก็ออกมาโพสต์ประกาศขายสล็อตทีมเบคอนไทม์อย่างเป็นทางการโดยสล็อตที่พวกเขาประกาศขายจะพ่วงผู้เล่นทั้งหมดของทีมที่มีตัวชูโรงอาทิไอซ์และนายน้อยอีกด้วยข่าวยุบทีมในวงการ พับ จี ยังไม่หมด โดยข่าวนี้ค่ะเป็นของฝากฝั่ง พี ซี เมื่อล่าสุดอีกหนึ่งทีมดังที่ยังโลดแล่นใน พับ จี Thailand Series League สูงสุดอย่างทีม สี่สิบเจ็ด Gaming ก็ได้ออกมาประกาศข่าวร้ายขอยุติการทำทีม e-sport นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป โดยตลาด e-sport เราคาดว่าสาเหตุที่ทำให้ทีมอันดับ สิบเอ็ด บนลีกสูงสุดตัดสินใจยุติการทำทีมแบบสายฟ้าแลบน่าจะมาจากมีสังกัดใหม่เข้ามาทุ่มทุนซื้อสล็อตการทำทีมต่อไปจากพวกเขาและดูสองข่าวร้ายในวงการ พับ จี Mobile และ พี ซี กันจบไปแล้ว ทีนี้ครับพาข้ามไปดูอัปเดตผลการแข่งขันของ พับจี Global Series Phase หนึ่ง ที่มี สอง ทีมไทย อย่าง Daytrade Gaming และ Purple Mood ร่วมทำการแข่งขันกันต่อดีกว่า โดยผลการแข่งขันรอบ Group Stage ครับก็จบไปแล้ว ปรากฏว่าทั้ง สอง ทีมจากไทยครับมี หนึ่ง ทีมที่ได้ผ่านไปได้ในสาย Winner Bracket ส่วนอีกหนึ่งทีมต้องตกลงไปได้ในสาย Loser Bracket สำหรับ Daytrade Gaming แชมป์จากไทยครับพวกเขามาเร่งเครื่องใน สอง เกมสุดท้าย จนทะยานขึ้นมาจบอันดับที่ สิบ ของตาราง ได้เป็นหนึ่งใน สิบหก ทีมที่ได้ไปลุยต่อในรอบ Winner ขณะที่ Purple Mood ครับฟอร์มของพวกเขาเนี่ยยังไม่สวยเท่าไหร่ Purple Mood ครับจบรอบ Group Stage ด้วยอันดับสุดท้ายของตาราง โดยเก็บมาได้เพียง สามสิบสอง คะแนน โดยสาย Winner Bracket ที่มี สิบหก ทีมแรก จะเริ่มแข่งขันกันวันนี้ สามสิบ เมษายน ถึง หนึ่ง พฤษภาคม แปด ทีมที่ดีที่สุดของ Winner Bracket จะผ่านเข้าไปในรอบ Grand Final และ แปด ทีมจากท้ายตารางครับต้องไปในรอบแก้ตัวกับอีก แปด ทีมในสาย Loser Bracket และนี่ครับก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ แต่ก่อนจากกันครับเราอยากถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับดราม่าของเบคอนไทม์ช่วงจังหวะห้องออกกำลังกาย คิดว่ามุกที่เล่นออกมาเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมอย่างไร คิดเห็นอย่างไรครับก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่อง Taotran Esports ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ มุ่งหน้าสู่แสน subscribe ไปกับ Taotran Esports เอาใจแฟนเกม ROV และแฟนคลับเบคอนไทม์เพียงกด subscribe ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับเสื้อเจอร์ซี่เบคอนไทม์พร้อมลายเซ็นแบบยกทีม ติดตามรายละเอียดได้ใต้คลิป